Alexa รุ่นนี้ ตั้งได้อยู่ทรงสวย ใส่ของได้เยอะ manage ของได้เป็นระเบียบ มีอะไรเปิดปิดใช้งานง่ายสำหรับไฮไลท์ของ Alexa รุ่นนี้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือกระเป๋าเป็นทรง Satchel ให้ลุคแบบ Girl Boss ตั้งได้อยู่ทรงสวย จุของได้เยอะ ส่วนด้านข้างสามารถขยายได้อีกนะคะ ด้านหน้ามีอะไรเปิดปิดใช้งานง่าย แล้วก็เป็นหนังทั้งใบ เป็นหนัง Import Full Grain ให้ลุคแบบ สวยเนียบค่ะ ส่วนหูกระเป๋านะคะ เขาออกแบบมาให้จับถนัดมือ สามารถที่จะถือเป็นแบบ handbag หรือว่าจะคล้องแขนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ลุคนี้คือ perfect เดี๋ยวเรามาดูdetail กระเป๋าใกล้ๆกันดีกว่าสำหรับใบนี้เนี่ยนะคะ ด้านหน้าเดี๋ยวเขาจะตกแต่งด้วยสไตล์แบบสายเข็มขัด แล้วก็มีอะไหล่เปิดปิดด้านหน้า แต่ด้วยความที่เราใส่ตัวล็อกแบบนี้ก็จะแข็งแรงใครที่ชอบใส่ของหนักๆจุๆก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตรงกระเป๋าเนี่ยนะคะเขาจะมีการเดินเส้นด้ายเป็นแบบด้ายคู่ เพิ่มความเก๋ความหรูให้กับกระเป๋าใบนี้ได้มากทีเดียวค่ะสำหรับตัวหนังที่เขาเลือกใช้นะคะ เป็นหนังแท้ เรียกว่าเป็น Import Full Grain Leather ค่ะ ผิวสัมผัสแบบ smooth smooth นะคะ แต่น้ำหนักเบาเพียง 500 กรัมค่ะ Alexa รุ่นนี้ จุของได้เยอะมากแค่ไหนสำหรับแอร์แล้วเนี่ย จุของได้เยอะมากนะ ถึงแม้ว่าเขาจะออกแบบมาให้เป็นกระเป๋าที่เป็นทรง แต่เชื่อเถอะค่ะ เขาออกแบบมาแล้วให้คุณสามารถใส่ของได้เยอะ เรามาดูด้านในกันดีกว่า ซูมมาใกล้ ๆ เลยค่ะ ด้านในเปิดมาเราจะเจอช่องแรก ซึ่งช่องนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้ไว้สำหรับใส่ของที่ต้องการหยิบใช้งานแบบรวดเร็ว ใส่เป็นโทรศัพท์มือถือ ก็จะใส่เป็นแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้าเกิดว่าด้านหน้าเราใส่ของเต็มแล้ว ยังสามารถใส่ได้อีกหนึ่งช่องคือด้านหลัง เสียบลงไป เนียนเรียบ ด้านหน้าอ่ะเปิดเข้ามาจะได้กระดาษเก็บทรง เอาไว้เก็บรักษาทรงกระเป๋าดีมากๆ ซึ่งช่องด้านในกว้าง ด้านในเนี่ยเราสามารถใส่ได้สมุดที่เป็นขนาด A5 แท็บเล็ตนะคะ เป็นสเปรย์น้ำแร่ ยาพ่นคอ ลิปสติกนะคะ แล้วกล่องใส่หูฟัง power bank ถ้าเป็นช่องนี้เนี่ยแอร์จะเก็บแมสนะคะ เพื่อป้องกันในเรื่องของเชื้อโรคด้วย แล้วก็เป็นพวกแอลกอฮอล์ pad ต่างๆ ลิปสติกใส่เข้าไป นี่ค่ะ manage ของได้เป็นระเบียบมาก ๆ นี่ขนาดใส่ของไปเยอะมาก ๆ แล้วนะคะ แต่ว่าด้านข้างกระเป๋า ทรงเขายังสวยเหมือนเดิม แล้วก้นกระเป๋า ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ไม่ตกท้องช้างด้วย นะคะ อย่างลุคที่อาใส่อยู่เนี่ยเป็นลุคที่ดูไม่น่าเบื่อ เล่นสีสันนิดนึง สามารถที่จะถือกับสี dollar beige ได้ ลุคนี้ไม่ได้เป็นทางการมาก แต่สามารถที่จะใส่ไปทำงานได้ ถัดมาอันนี้เป็นลุคที่หลายคนเนี่ยน่าจะใส่กันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดหรือว่าเสื้อแขนยาว สีขาว matching กับกระเป๋าสี French Winery ได้เลยนะ ดูดีเนาะใช้สีนี้ตัดกับลุคเสื้อผ้าสีเรียบๆได้เลย ถัดมา ลุคนี้สำหรับคนทำงานนะคะ blazer อาจจะใส่เป็นเดรสก็ได้หรือว่าใส่คลุมก็ได้ จริงๆ ถ้าเป็นลุค blazer เนี่ยใส่ได้2สีเลยนะ ถือกับสีแดงก็ดูเก๋เหมือนกันเป็นสีตัดกัน หรือว่าจะถือกับสี dollar beige ลุคนี้ก็จะดูผู้ดีขึ้นมาหน่อย ถัดมาเป็นซาตินผ้าเนื้อบางๆหน่อยนะคะ ถือกับกระเป๋าสีนี้ สุดท้ายอะถ้าถือกับ dollar beige สบายมาก หรือว่าเราจะเลือกเป็นสีแบบนี้เลย ยังดูดีอยู่ค่ะ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณเนี่ยจะชอบแต่งตัวสไตล์แบบไหน จะเป็นลุคแบบสนุกสนานสาวสีสันเลย หรือว่าจะเป็นลุคทางการเนี่ย สามารถที่จะ match ได้กับทุกสีของ Alexa เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ1ลุคสำหรับใครที่อยากจะถือเป็นแบบ handbag หรือว่าของแขน เรามีสายกระเป๋าไปให้ด้วย ซึ่งตัวสายเนี่ยเป็นหนังเดียวกันเลยก็คือ Import Full Grain ด้านข้างมีหูคล้องตัวสายกระเป๋านะคะ แล้วก็คล้องไปสองข้าง เรียบร้อย นี่ก็จะได้ลุคแบบสวยเก๋อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิด cross body ก็จะเป็นลุคแบบ casual ขึ้นมาทันทีเลย หน้ากว้างอยู่ที่ 24.5 เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ 18.5 เซนติเมตรค่ะ ด้านข้างความกว้างอยู่ที่ 11 เซนติเมตร ส่วนหูหิ้วสูงอยู่ที่ 7 เซนติเมตรค่ะ สายสะพายความกว้างอยู่ที่ 1.8 เซนติเมตร ส่วนความยาวที่สามารถปรับระดับได้อยู่ที่ 38 ถึง 58 เซนติเมตร และการปรับระดับสายปรับระดับได้ตามความต้องการเลยค่ะ สำหรับลูกๆ Alexa ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 สีด้วยกันค่ะ สีแรกเลยเนี่ยนะคะ Martini Olive สีที่ 2 อันนี้ก็คลาสสิกเลยค่ะ Navy Blazer ส่วนสีนี้ Dollar Beige ค่ะ นี้เรียบๆหรูๆนิดนึง ถัดมาฝั่งนี้ค่ะ Marble Taupe แล้วก็ปิดท้ายด้วยสีที่แซ่บมาก French Winery นั่นเอง เรียกว่าทุกสีที่พูดมาเนี่ยเป็นสีที่จับไป match กับอะไรก็ง่ายเหมือนเดิมค่ะ เอาเป็นว่าถือสีไหนก็ปังทุกสีแน่นอนค่ะ